สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนี้ด้วยเข้ามาในฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันจะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปอัปเดตดีๆนั่นเองครับวันนี้เรามาลุยที่ Super Slot แปดแปดแปด ของเราเองสำหรับใครที่อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจที่นี่คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะครั้งที่แล้วที่เราเล่นเป็นเกม Honey นี่ถือว่าได้ลุ้นเลยนะส่วนนี้จะเป็นเกมอะไรเดี๋ยวตามไปดูข้างในพร้อมกันเลยเด้อโอเคครับวันนี้ผมเลือกเป็นนี่เนี่ยเข้ามาที่เรียบร้อยมันมีหลายๆค่ายให้เลือกนะชอบค่ายไหนจัดค่ายนะมีค่าย พามาติกเพย์ พี จี โอ้โห วาย เอส Net N Light สองสอง โอ้โหชอบค่ายไหนจัดค่ายนะวันนี้ผมขอเป็นของค่าย Pragmatic Play กันก่อนละกันนะวันนี้ผมขอเลือกโอ้ มีหลายเกมมาใหม่มากๆเลยส่วนเกมนี้ผมไม่เคยเห็นเลยเนี่ย อะไรเนี่ย Floating Dragon ผมขอเลือกเป็นเกมนี้ละกันนะสำหรับวันนี้นะ อ่ะจอใหญ่ๆไปเลยนะผู้ชมมาผมขออนุญาตกดเลยแล้วกัน วันนี้เรามีมาที่ สองพัน ก่อนอื่นขอลดเสียงก่อนมารายการจ่ายเป็นเรือมากสุดน้อยสุดเป็นเลขสิบนะเดี๋ยวเราไปกันไวหน่อยนะวันนี้ ส่วน Y ที่จะเป็นผู้หญิงนะมังกรที่จะเป็น scatter นั่นเองครับแล้วก็ส่วนเหรียญนี่เป็นเหมือน money respin หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ครับเป็นอ๋อเป็นเหมือนตัวคูณนะ free spin คือต้องมาสามตัวนะไอ้มังกรเนี่ย รายจ่ายมีสิบรายด้วยกันมา เรามี สองพัน เล่นตาละสามสิบแล้วกัน เฟี้ยวๆ ต้องลุยอย่าบอกเลยว่าต้องลุยอ่ะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อื้อหือมังกรมาหนึ่งมังกรมาหนึ่ง โอ้โห อ่ะถือว่ามาเรื่อยๆค่อยๆไปแล้วกัน อือหือหนึ่งพันเก้าร้อยเอ้ยถือว่ามาดีอยู่เด้อว่ะ ตึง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  พันแปดครับตอนนี้ โอ้โหหนึ่งพันหกร้อยแล้วเด้อ โอ้โห ไม่มีอะไรมาเลยเว้ยเฮ้ย เอาแล้วเราเงียบขนาดนี้ เอา ไม่มาเลย เอาคุณผู้ชมดูเหลือพันสามแล้วอะอย่างไว ไวเกิน อือหือหนึ่งพันหนึ่งร้อยแล้วคราวนี้ เอา เอาแล้วไงเอาแล้วไง ปลามาเยอะตอนนี้แล้วแปดร้อยยังไม่มีอะไรมาโอ้โห โอ้โห เท่าไหร่วะน่าโอ้โหแล้วปลามาโคตรเยอะ เฮ้ยผมว่าน่าจะได้เกินพันปะเนี่ย โอ้ผมว่าเกินนะนี่ โอ้ได้โอ้ได้มาเจ็ดร้อยห้าสิบเอ้ยเดี๋ยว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  เจ็ดร้อยห้าสิบ อ๋อมันบวกตามเลขข้างบนนี่เหรอโอ้ยเอ้ยผมว่ามันน่าจะได้เยอะกว่านี้นะในความคิดผมอะ โอเคผมขอสี่สิบแล้วกันมา ลุยต่อ โอ้โห แปดสิบ ดื้อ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  ปืบ scatter มังกร โอ้โห อือหือ โอ้โห ตายแล้ว เฮ้ย เราไม่มาเลยเว้ยเฮ้ยเอาแล้วหนึ่งพันแล้วเด้อ โอ้โห เขายากว่ะ ต้องลุยสักหน่อยไม่งั้นนี่มายากเลยนะต้องเป็นเก้าร้อยแล้วเนี่ย เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย ปืบ scatter โอ้โหไม่เข้า เอาแล้วเธอมาว่าฉันไม่ได้คบกันไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเธอบอกว่าฉันคนนี้ต้องกลายเป็นเธอเย่เย่ ลุ้นกันจักหน่อย โอ้โหได้เท่าไหร่สองร้อยสี่สิบเหมือนจะเยอะ เอ๊มันจะมาไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โหเอาแล้วเว้ย ต้องจัดหน่อยเว้ยต้องจัดหน่อยเว้ย ดื้อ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  ดื้อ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  ตื้อตื้อเย่เย่ สองร้อยสุดท้ายน่าจะไม่รอดแล้วดูทรงละ <laughs> โอ้ ยอมเลย อืม scatter โอ้โหมังกรลงนี่คือจบเลยนะเมื่อกี้ โอ้ยมาครั้งสุดท้ายแล้ว โอเคก็ไว้ขอตัวลาเลยนะฮะเกมใหม่ไม่เฟี้ยวเลยว่ะ